สวัสดีค่ะ มาพบกับ Tim 99 Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ Tim 99 Channel จะมาพูดมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคราชนะคะ เป็นบางส่วนนะคะ ของพญานาคทั้ง4ตระกูลนะคะ ค่ะพญานาคราชซึ่งเป็นความเชื่อในเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และจะมีลักษณะเป็นงูใหญ่ เหมือนงูใหญ่นะคะที่มีหงอนซึ่งจะสื่อถึงความยิ่งใหญ่ ในความอุดมสมบูรณ์ และยังมีวาสนายังเป็นลักษณะบันไดสายรุ้งสู่จักรวาล โดยลักษณะความเชื่อแต่ละภูมิภาคจะมีความแตกต่างกันไปสีทองและตาสีแดงมีเกล็ดที่ลักษณะเหมือนปลา มีหลากสีแตกต่างกันไปตามบารมีบ้างสีเขียวบ้างสีดำ แล้วก็บ้างมี7สี นะคะ และพญานาคราชก็จะมีตระกูลใหญ่ๆทั้งมีทั้ง4ตระกูลนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นตระกูลธรรมดาก็จะมีลักษณะ1เศียรนะคะ ส่วนตระกูลที่สูงใหญ่หน่อยสูงใหญ่กว่านะคะ ที่สูงกว่าตระกูลธรรมถ้าตระกูลธรรมดาก็จะมีลักษณะมีเศียรเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นตระกูลที่สูงกว่า ก็จะมีทั้งหมดนะคะ3เศียร5เศียร7เศียร9เศียรนะ ตามตระกูลของพญานาคราช ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าแห่งงูจัดอยู่ฝ่ายสู่คติ ภูมิ อยู่ในสวรรค์ชั้นจตุราชิกาและพญานาคแบ่งออกเป็น4ตระกูลนะคะ ก็จะมีตระกูลวิรูปโขนาคราชตระกูลลักษณะจะเป็นสีทองนะคะ และตระกูลเอราปถาพญานาคราชตระกูลจะเป็นสีลักษณะสีเขียว และตระกูลสัพยาปุตตานาคราชจะเป็นลักษณะสีรุ้ง และตระกูลที่4นะคะ ลักษณะโคตมะ พญานาคราชจะเป็นตระกูลสีดำนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะคะ ก็จะมีตำนานเล่าขานมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนานมาแล้วนะคะจนณปัจจุบันนี้ก็ยังมีเป็นความเชื่อของคนไทยหรือคนทั่วประเทศนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อันนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ รูปภาพนี้ก็จะเป็นปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ ติ๋มก็ขอขอบคุณเจ้าของภาพนี้ที่ส่งรูปปาริจิตนาคราชมาให้บูชานะคะ ขอบพระคุณค่ะ ส่วนตัวแอดติ๋มเองก็มีความเชื่อความศรัทธาในตรงองค์ปู่พญานาคราชทุกๆตระกูลนะคะ แล้วก็ เวลาขอพรอันไหนนี่ก็ มักจะได้ประสบความสำเร็จตลอดนะคะ แล้วก็ทุกทุกครั้งทุกวันเวลาแอดติ๋มสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ก็จะบนถวายองค์พระยานาคราชทุกๆตระกูล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวเทพารักษ์ทุกๆตระกูล ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ แต่ส่วนมากแล้วองค์พญานาคราชนะท่านจะชอบคนสร้างบารมีถ้าชอบคนที่มีสัจจะในตัวเองนะคะ ติ๋มก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Tim 99 Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ Tim ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจ Tim 99 Channel ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ